เธอคิดว่าฉันจะยอมแพ้เหรอ ฉันไม่ยอมหรอก 555 ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เปิดเทอมแล้ว ตั้งใจเรียนกันไหม บอกเลยนะที่โรงเรียนอ่ะ ก็มีเรื่องดีๆเยอะแยะมากมาย ช่วงนี้ติดกิจกรรมหน่อยนะคะ วันนี้ก็วันไหว้ครู อีกอาทิตย์หน้าก็มีวันงดสูบบุหรี่โลก แล้วก็วันสุนทรภู่ในวันเดียวกันนะคะ โอ้ก็ต้องมีการประกวดระบายสี เราก็ต้องใช้สีเยอะๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำคลิปให้ทุกคนดูเลย ไปเข้าเกมกัน โอ้ยเสียงหาย เราปิดเน็ตแน่นะ เราคราวที่แล้วเราบอกว่าเราจะมาซื้อเสื้อผ้าให้น้องชายใช่ไหมคะ ก็น่าจะเข้าร้านนี้แหละค่ะ ไม่สบายของแท้เลย โอ้โห วันนี้เราไปเที่ยวกัน คือชอบสะสมการ์ดมหาเวทผลึกมารมากอะ แต่การ์ดหายไป4ใบเสียใจมากเลย ถ้าอยากรู้ว่าหายไปใครบ้างก็อันดับ1คือโนบาระ 2เมงุมิ 3อินุมากิ 4โกโจ หายไปแล้วเสียดายมาก อุ๊ย นี่ไงเสื้อเรา หาเสื้อให้น้องชาย อุ๊ย พี่อย่าตามหนู เสื้อให้คุณน้องชาย คุณน้องชายจะได้ใส่ไปไหนมาไหนได้ น้องชายเป็นนางแบบ เอ้ย นายแบบนะคะ ก็จะต้องทำงานนี้ ทำงานนี้ ทำงานนั้น ก็มีประจำนะคะ เอาโบไปให้เขาด้วย แต่เขาไม่มีโบใส่ เมื่อกี้มีเสียงไอนิดหน่อยก็ขออภัยทีนะคะ เนี่ยแหละที่น้องชายใส่ตลอด เอาเนคไทไปให้เขาด้วย ชอบให้เขาใส่เนคไทมันดีมาก มุมแบล็ค ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันจะงอนเธอเข้าเกม ก็นี่ไงออกแล้ว ตรวจเช็คราคา โอ้ 4 บาทเองเหรอ 9 บาท 13 บาท อุ้ยเรียงไม่เหมือนกันเลย 45 บาท 18 บาท 22 บาท 24 บาท 30 บาท อุ้ยยืนหลบต้นไม้เลยเหรอ 34 บาทแล้วนะ น้องชาย เสื้อผ้านี้แพงมาก 39 บาท 43 บาท แล้วก็มาตรวจของเราด้วยค่ะ โอ้โห ของใครบ้างก็ไม่รู้นะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ โอ้ จะต้องเก็บซาก โอ้ ติดจนติดติดติดแล้วอะ ควรทำอย่างไร ไปกันต่อค่ะ ไม่เป็นไร เราไม่เกรงใจเงินในกระเป๋านะคะ นี่ก็เป็น โอ้ย สวยอะ คุณพี่ หนูขอรองเท้านะคะ ขอรองเท้าคุณพี่ได้ไหม ขอบคุณมากค่ะ ขโมย ขโมยถุงเท้า หนีแล้ว โอ้ย นี่ไง แว่นที่ฉันต้องการ เอาแว่นมา อายาเสะโมโมะต้องการแว่นนี้ ฉันต้องการแว่นนี้แบบเสือ ตามจริงเราใส่แว่นได้นะ แต่ชีวิตจริงไม่ใส่นะ อยากใส่แว่นที่มันเหมือน เซโกะอะ ไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ เครื่องประดับอื่น เสื้อ ปึ๊บ แพงขึ้นเลย โอ๊ย พี่ เอาเสื้อหนูมา พี่จ๋า เอาเสื้อหนูมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอาไป คุณพี่ คุณพี่ก็คิดเงินไปแซ่ แล้วพี่เข้ามาหลบตรงนี้ก่อน แล้วพี่ค่อยนั่นละกัน ให้หนูเช็คราคาก่อน 100แล้วเหรอ คุ้มนะ ติดแล้ว ขอโทษนะคะ ไม่ทันอีกแล้ว ถ้ามันได้ยินเสียงอะนะ โห นี่ยาวเป็นกองเลยเหรอ ปึ๊บ เครื่องประดับหัวไม่ต้องเอา รวมเป็นทั้งหมดนี้ติดแล้ว ไปกันค่ะ เราได้ของที่เราต้องการแล้วเราก็ไปกันต่อ ไปกันต่ออย่าไปหยุด อื้อหือ พี่ ไปตรงไหนต่อ อ๋อ ตรงนี้เหรอ โอเค เห็นตีนเปล่า ดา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  ดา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  เราไม่เคยหยุด จะซื้อเสื้อผ้าให้น้องชาย เล็บสวยมากอะ แล้วก็โยนของมาฝากพี่ ไม่ได้ เราต้องวางไว้ตรงนี้ มาซื้อเครื่องประดับค่ะ มาซื้อแหวนหนึ่ง ลองใส่สิ แหวนอันนี้สวยอะ เอาอันหนึ่ง อันนี้ล่ะ อันนี้เอาด้วย มันเลิศ มันเจิด มันจึงมาก ต้องเอา พี่ไม่ต้องมาโบกมือรอหนูเลย หนูไม่เอาค่ะ ตาช่างนี่ ลองช่างมั่วๆสิ โอ้นี่ได้กุญแจอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เรายังไม่รู้ความลับอ่ะ เฮ้ย เปิดเลย เฮ้ย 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 ปล่อยมัน ไม่สน ช่างตราช่างให้มันเข้ากัน มีต่างหูอะไรใช้ได้บ้างเนี่ย อุ้ยต่างหูนี้สวยนะ เอาอันนี้ล่ะ เอาอันนี้ด้วยจ้ะ วางไว้ที่พื้นก่อน อันนี้สวยเอา อันไหนไม่สวยรกรุงรัง อันไหนสวยไม่รกรุงรังน่ะ ชอบมากๆ เอาที่อันที่มันไม่รกรุงรังสุดๆอะ อันนี้ อันนี้ แหวนด้วย แค่นี้แหละ กำไรได้ อันนี้ชอบ คือแบบร้านนี้เป็นร้านเลิฟของเราเลย ชอบมากๆอะ อยากมาซื้อบ่อยๆ แต่ไม่ได้ <coughs> เชอรี่ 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 ดอร่า อะไรเนี่ย อะไรกัน ไม่มีถุงให้โคตรเสียดายเลย โอ้ เดี๋ยวมาซื้อใหม่วันหลังก็ได้ เอานี้ไปเก็บให้น้องก่อน สรุปได้เสื้อผ้าน้องแค่ไม่กี่ตัว ที่เหลือเสื้อผ้าตัวเอง <sighs> เหนื่อยใจกับตัวเองมาก ซื้อเสื้อผ้าอะไรให้น้องแต่ตัวเองได้แทน ก็วันนี้ก็จะอัดคลิปสัก10 นาทีหรือเปล่าดีไหม แล้วเรา66ก็ได้ต่ออีก จนกว่าแบตจะเหลือ40จะเลิกเล่น วันนี้คือเหนื่อยมากอะอยากพักเร็วๆ แต่ว่าจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว มาถึงแล้วจ้าน้องบ่าว พี่ซื้อเสื้อผ้ามาให้น้องเต็มเลยเห็นไหม เอ้ยน้องตื่น ให้อาหารแมวยังเฮ้ย ให้อาหารแมวด้วยอย่าลืม ดีแน่ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ นี่แหละ ไม่ใช่ ชึบ เนคไทด้วย เอ้า เนคไทไม่ได้เอามาหรอ ไม่เป็นไรช่างมันไม่ได้สน โอเคน้องมีเสื้อใส่แล้วนะ นอนไป ส่วนเราก็มาจัดการกับตู้เสื้อผ้าที่มันรกๆของเรากัน เป็นไรอะตู้เสื้อผ้ารกตลอดเลย เสร็จละมาเป็นตัวเป็นตัวเลย อันนี้มีคู่อยู่แล้ว อันนี้ก็มีคู่อยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้วเป็นเสื้อกระโปรง โอ๊ยไปปนนู่นแล้ว เข้าในไว้หมดเลย ส่วนอันนี้ไม่มีคู่ก็เอาออกมา จับแยก จะติดเหนอก็วันนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นต่างหูนะคะ ต่างหู โอ๊ย <coughs> ไม่ไหว ปวดหลังมากๆ อันนี้ก็จะเป็นบัตรเครดิต ถุงเท้า เปิดไม่ออกแล้วหนึ่ง ไว้จะมาลงคลิปบ่อยๆนะคะ จะทวงกันเด้อ ส่วนคลิปที่เราบอกว่าเราจะเต้นนะคะ รอเดี๋ยวเราเต้นให้ดู ตอนนี้กำลังซ้อมอยู่ ใส่แว่นแล้วเป็นไงบ้าง พอได้ไหมทุกคนหรือว่าต้องใส่แว่นอันนี้ ลองสิ นี่แว่นอันนี้ชอบมาก ใส่หูฟังอันเนี้ยสวยมาก ไปนอนเล่นโทรศัพท์กัน อันนี้ แต่เราชอบใส่เสื้อตัวเนี้ย แต่ไม่ชอบใส่กระโปรงตัวเนี้ย หาชุดที่มันดีๆกว่านี้สิ ใส่อะไรดี อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็มาเป็นคู่ก็เอากลับไปเก็บน้องเขาไว้ที่เดิมนะ ไปนอนเล่นเกมกันต่อค่ะทุกคน โอ้ย อันนี้ก็จะเก็บไว้ข้างบนนะ ไอ้น้องชายไม่เคยทำอะไรวันๆมีแต่นอน ตื่นไปหาเล่นนู่นเล่นนี่บ้างสิ พี่เอาชุดผมมาก่อน พี่เอาชุดผมไป เอาชุดผมมาก่อน ชุดเกง ชุดแกอันไหนล่ะ อยู่ไหน ชุดเอ็งอยู่ไหนก่อน หนูลูก เคไม่ได้อยู่นี่ อยู่นี่เปล่า ไม่ได้อยู่ รอด ก็จะต้องมานั่งหาแบบเนี้ยตลอด ถ้าเสื้อน้องหายไม่มี มันก็จะมาเป็นกองชุดแบบนี้ กองนี้ไม่มี กองนี้ก็ต้องไม่มี สรุปชุดน้องหายไปไหน ตอนนี้คือไม่มีอะไรจะพูดแล้วเจ็บคอแล้ว อยากจะไอออกมาดังๆอะแต่ไอไม่ได้ อัดคลิปอยู่ เดี๋ยวไม่มีมารยาทโอ้ยหยุดไปกองกันตรงนู้นสิ โอ้ยจะหงุดหงิดก็วันนี้แหละ ทำให้ดิฉันหงุดหงิด ปล่อยมันไปเถอะทุกคน ถ้าเป็นแบบเนี้ย ปล่อยมันไปเถอะ ปล่อยมันให้ไปสู่สุคติ เอานะ เปลี่ยนตู้เสื้อผ้าใหม่ทันทีได้ไหม ตู้เสื้อผ้าใหม่ใกล้ฉัน ปิด จบ เฮ้ย เดี๋ยว จบของจริง น้องไม่มีเสื้อใส่แล้วล่ะ ไป วันนี้ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า หิวมากๆ เอ้ย เอาน้องไปอาบน้ำ เอาน้องไปหาอาหารกินดีกว่า ปาโบ หรือเราจะตั้งชื่อให้น้องตัวนี้ว่าอะไร ทุกคนคอมเมนต์มานะคะ น้องตัวนี้นะคะ ควรชื่อว่าอะไร ส่วนน้องตัวนี้ชื่อว่าอะไรดี เนี่ยน้องแมวตัวนี้ควรชื่อว่าอะไรดี ทุกคนช่วยตั้งชื่อมาให้หน่อย ไปกัน ส่วนตอนเราตอนนี้นะคะ เราตั้งชื่อให้น้องแล้ว น้องชื่อว่ามินินะคะ ส่วนน้องชายเขาชื่อว่าอะไรไม่รู้ ตั้งให้หน่อย อุ้ย เครื่องร้อนจี๋เลย อุ้ย ร้อนมากๆ ก็ไปตรงนี้กันเลย โอ้ my god แค่นี้นะคะทุกคน ก็ฝันดีกันนะคะ บ๊ายบาย